สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ เอ่อ พอดีมีนัดไปทำpassportนะคะ พอดีpassportหมดอายุที่นครแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ ก็ห่างจากตัวเมืองของเราอยู่ที่ เจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะคะ ก็เดี๋ยวเราชมวิวข้างทางไปด้วยแล้วกันนะคะ เยอรมนีช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงล็อกดาวน์อยู่นะคะ การที่จะไปไหนมาไหนได้เนี่ย ก็คือต้องโชว์นะคะ โชว์ใบนัดค่ะ ถ้าเราเดินทางไกลนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมไปในการทำหนังสือเดินทางในวันนี้ก็มีหนังสือเดินทางเล่มเก่านะคะ แล้วก็บัตรประชาชนของไทย บัตรประชาชนของเยอรมันค่ะ เบื้องต้น พวกเราขับรถมาฝากไว้ที่วิลล่าเคนเนดีนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ สามยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะ ต่อชั่วโมง จากนั้นพวกเราก็เดินย้อนกลับมาที่สถานทูตนะคะ ราวๆ สองร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ แล้วก็บุคคลที่ติดตามนะคะ เขาก็ห้ามนะคะ ห้ามเข้าไปภายในอาคารของสถานกงสุลค่ะ ให้รออยู่ข้างนอกนะคะ เสร็จจากทำpassportนะคะ พวกเราก็รีบมารับรถนะคะ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายค่ะ